คุณรู้ไหมว่า สมเด็จฮุนเซนเคยเป็นทหารเขมรแดง แล้วกลายมาเป็นผู้นำที่ปกครองกัมพูชานานกว่า สามสิบ ปี ฮุนเซนเกิดปี หนึ่งเก้าห้าสอง ในครอบครัวยากจน เมื่ออายุ สิบเจ็ด เขาร่วมกองทัพเขมรแดง ช่วงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคพอพอตก่อนจะแปลพลักและเข้าร่วมรัฐบาลที่ได้รับสนับสนุนจากเวียดนาม เข้าร่วมกองกำลังเวียดนามที่บุกโค่นเขมรแดงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เวียดนามตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้น และแต่งตั้งฮุนเซนเป็นรัฐมนตรี จากนั้นเขาค่อยๆไต่ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ขณะอายุเพียง สามสิบสาม ปี เขาครองอำนาจยาวนานถึง สามสิบแปด ปี ด้วยนโยบายแข็งกร้าว ควบคุมสื่อกำจัดฝ่ายค้าน จนถูกเรียกว่าเผด็จการในคราบประชาธิปไตย ปี สองพันยี่สิบสาม เขาถอนตัวส่งไม้ต่อให้ฮุนมาเนตลูกชายของตัวเอง แต่ยังคงอยู่เบื้องหลังเหมือนพ่อปกครองประเทศ จากเด็กหนีตายสู่ผู้นำเหล็กแห่งกัมพูชา ฮุนเซนคือตำนานหรือเผด็จการ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างค่ะ